ครับพบศิษยาภิบาลนะครับในวันนี้ซึ่งเป็นวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายนนะครับพระธรรมที่มาถึงพวกเรานั้นก็อยู่ใน2พงศาวดารนะครับบทที่ 36 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 23 นะครับ ข้อที่ 15 ถึง 23 ผมเองก็น่าจะจบไปเมื่อวานแต่เมื่อมาอ่าน คิดใคร่ครวญและมีบทเรียนข้อคิดหลายอย่างที่อยากจะนำย้อนกลับมาให้พวกเราคิดก่อนที่จะจบ นะ ประวัติ ของ อิสราเอล หรือยูดาห์นะ หรือในหนังสือสองที่บันทึกในหนังสือสองพงกษัตริย์กับสองพงศาวดารนะครับ หัวข้อวันนี้ผมเองตั้งชื่อว่าทรงวงเล็บเปิดอนุญาต วงเล็บปิดทำลายและรื้อฟื้น นะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็นพระราชกิจของพระเจ้าหมายความว่าพระองค์ทรงอนุญาต ให้อิสราเอลถูกทำลายโดยบาบิโลน และ ผ่านมา70 ปีพระองค์ก็ทรง รื้อฟื้นอิสราเอล โดยผ่านทางกษัตริย์ที่ชื่อว่าไซรัส อนุญาตให้อิสราเอล กลับไปสร้าง ประเทศและสร้างพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้านั้นมี แผนการพระประสงค์จริงๆเพราะ นะ ให้เรามาดูในตอนแรกก่อนนะครับ เรื่องแรกนั้นก็คือ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่อง พระองค์ทรงอนุญาต นะครับ บาบิโลนให้ทำลายอิสราเอล บางครั้งเรามีข้อคิดว่าทำไมพระเจ้าให้สิ่งที่ชั่วเกิดขึ้น กับชีวิตของมนุษย์ หรือการเสียชีวิตการทำลายสงครามทั้งนี้เพราะเหตุผล ไม่ใช่เพราะพระเจ้าแต่เป็นเพราะ การกระทำของมนุษย์แล้วพระเจ้าก็ทรง อนุญาต ให้สิ่งที่ไม่ดีนั้นเกิดขึ้นเราต้องเข้าใจจุดนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะมองภาพว่า พระเจ้านั้นโหดร้ายไม่ใช่ครับ สำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยปากของเยเรมีย์ซึ่งเยเรมีย์ได้พยากรณ์ตลอด นะครับ ให้เรามาดู ผมแบ่งเป็นข้อคิด2ข้อคิด 1.1 อิสราเอลทำบาปเหมือนกันวัฏจักรตลอดประวัติศาสตร์ของ ตั้งแต่มีประเทศมาอิสราเอลทำบาป นะครับ แล้วอันที่2 1.2 อิสราเอล ไม่กลับใจเมื่อพระ ทรงเตือนหมายถึงพระเจ้า ทรงเตือน เราจะได้เห็นส่วนนี้นะครับเมื่อ เราเอง คริสเตียนทุกคนหรือรวมทั้งมนุษย์ที่ไม่เป็นคริสเตียนผมเชื่อมั่นเลยว่าพระเจ้า ทรงเตือน เพราะหนึ่งเราได้เห็นจุดนี้การนำไปใช้ คือพระเจ้ารักมนุษย์จึงเตือนมนุษย์ เตือนพวกเรา มาทุกครั้งที่เราเองเดินออกจากนอกทางของพระเจ้า ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และพระเจ้าจะส่งสัญญาณการเตือนมา ในที่นี้พระเจ้าเตือนโดยผ่านทางผู้เผยพระวจนะ ผู้พยากรณ์ ผู้ทำนาย มาถึงอิสราเอลตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ แต่ พระคัมภีร์บอกพวกเขาบอกเราว่าพวก อิสราเอลนั้นมี ใจดื้อดึงไม่ยอมกลับใจ นะ เราจะได้เห็นอย่างหนึ่งก็คือเราได้เห็นความรักของพระเจ้าในด้านหนึ่ง ที่เตือน ในอีกด้านหนึ่งเราได้เห็นความยุติธรรมของพระเจ้าเมื่อมนุษย์ไม่กลับใจ พระเจ้าก็ทำไมครับ ก็ลงโทษและในทางด้านตรงกันข้ามถ้ามนุษย์กลับใจอย่างเช่น คนชั่วอย่างกษัตริย์มนัสเส เมื่อเขาถ่อมใจลง ยอมรับว่าตัวเองผิดพระเจ้า ก็ทรง ทำไมครับ ยกโทษและรื้อฟื้น นำเขากลับมาประเทศอิสราเอล อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเรามองย้อนกลับไป ที่เราศึกษาชีวิตของมนัสเสมา ประการที่3ในการนำไปใช้นั่นก็คือเราได้เห็นจิตใจ มนุษย์ ที่โดยพื้นฐานนั้นจะ โดยภาพรวมนะครับ จะดื้อรั้น มีใจแข็งกระด้าง นะครับแม้ว่าพระเจ้าส่งมาเตือนมาบอก แม้ว่าได้เห็นตัวอย่างจาก คนรุ่นก่อนๆที่ผ่านมา พ่อเขา ปู่เขาทวดของเขาที่เคยได้ทำความผิดพระเจ้าก็นำภัยพิบัติ การพิพากษามา แล้วตัวของเขาเองก็ทำ พระเจ้าก็ส่งผู้เผยมาเตือน แต่พระคัมภีร์บอกเราในที่นี้ว่า พระคัมภีร์ใช้คำว่าเขาเองเย้ยหยัน เยาะเย้ย นะครับและรวมทั้งทำไมครับดูหมิ่น ผู้เผยพระวจนะที่พระเจ้า ได้ทรงส่งมา อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมนะครับพระเจ้าจึงต้อง มาถึงจุดหนึ่งจนกระทั่งระดับหนึ่ง ที่พระเจ้า จำต้อง ลงโทษนะครับอิสราเอล นั่นคือความยุติธรรมของพระเจ้า นะ ข้อคิด นำไปใช้ประการที่4คือพระเจ้าใช้คนต่างชาติอย่างบาบิโลน อย่างไซรัส ใช้บาบิโลนในการที่ลงโทษอิสราเอล ใช้กษัตริย์ไซรัส เปอร์เซีย รื้อฟื้นหรืออนุญาตอิสราเอลกลับมาเพื่อรื้อฟื้นประเทศของตนเอง พระเจ้าสามารถใช้ บุคคล ต่างๆแม้ว่าคนนั้นไม่ได้ เป็นคริสเตียนไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเพื่อให้สำเร็จตามพระประสงค์และแผนการของพระเจ้า นะครับ และเดี๋ยวเราจะได้เห็นถึงความล้ำลึก แผนการอันทำไมครับ อัน ซับซ้อนที่เกินความคิด และสติปัญญาของมนุษย์ที่จะเข้าใจและเข้าถึงได้ ในส่วนที่สองผมใช้คำว่าการรื้อฟื้น อิสราเอลเน้นหมายถึงการรื้อฟื้นประเทศ การสร้างกำแพง และรวมทั้งการสร้างพระวิหาร โดยกษัตริย์องค์แรกคือไซรัส แท้ที่จริงอิสราเอลนะครับมีการอพยพกลับมาเป็นระลอกระลอกทั้งหมด3ครั้งด้วยกัน คำถามอยู่ที่ว่าการสร้างนะครับ พระวิหารและการสร้างประเทศนั้นใครที่จะเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือก และใช้ เราได้ข้อคิดนะครับทั้งหมด3ข้อคิดด้วยกันอยู่ในข้อที่21 22กับข้อที่23ข้อคิดประการที่1บุคคลที่พระเจ้าใช้กลับมาสร้างชาติและสร้างพระวิหาร หรือสร้างคริสตจักรของพระองค์ นั่นก็คือ1 2.1 คือเป็นประชากรของพระเจ้าคำว่าประชากรของพระเจ้าเนี่ยเป็นคำพูดที่ ผมใช้คำว่าเฉพาะซึ่งมีความหมายหมายถึงบุคคลที่หรือประชาชน หรือคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือก พระเจ้าเลือกคนเฉพาะโดยเฉพาะพระคัมภีร์ใช้คำว่าคนที่เหลือ นะ คนเหล่านี้เนี่ยที่มีใจกับพระเจ้า ที่พระเจ้าได้เลือกเขา เข้ามามีส่วนในการกลับมาอิสราเอลเพื่อสร้างชาติและสร้างพระวิหาร ในคริสตจักรของพระเจ้า พระเจ้าเลือกคนเฉพาะบุคคล ที่พระเจ้าเลือกไว้เพื่อช่วย ในการที่จะร่วมกันสร้างคริสตจักรของพระองค์ 2.2 ครับ เป็นผู้ สมัครใจที่จะสร้าง เรารู้ได้ยังไงในข้อที่ 23 กษัตริย์ไซรัสได้พูดบอกว่ามีผู้ใดในท่ามกลางท่าน ขอให้เขาขึ้นไปเถิด และความจริงนั้นก็เป็นจริงเพราะเมื่อไซรัสออกกฤษฎีกาให้ยิวกลับบ้านปรากฏว่ามียิวเพียงส่วนเล็กน้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นกลุ่มชนกลุ่ม ไม่มาก ที่ตัดสินใจ อยากกลับไปประเทศดินแดนปาเลสไตน์ เพื่อสร้างชาติและสร้างวิหารของตัวเองผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ยิวทุกคน เพราะยิว ส่วนน้อยเท่านั้นที่ตอบสนองต่อการทรงเรียกที่ผ่านทางปากของ กษัตริย์ไซรัสที่อนุญาตให้เขากลับไปสร้าง พระวิหารและสร้างชาติแต่เป็นเพียงยิวส่วนน้อยเท่านั้น ที่มีใจเพราะยิวส่วนมากอยู่ในบาบิโลน เขาเองทำมาค้าขายมีครอบครัวมีอาชีพมีความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ คนเหล่านั้น ไม่ยอม และไม่กลับไป บ้านเกิดของตัวเองแต่เป็นเพียงคนกลุ่มเดียว และผมเองเชื่อว่าคนนั้นก็คือคนกลุ่มที่พระเจ้าเป็นประชากรที่พระเจ้าเลือก แล้วไม่เพียงแต่เลือกแต่ยังมีใจสมัครเต็มใจที่ทำเพื่อพระเจ้า พระเจ้าเลือกคนที่ และใช้คนที่มีความเต็มใจ ยินดีที่จะให้พระเจ้าใช้ ไม่ใช่ นะ พระองค์ไม่เคยบังคับคน นะ และประการ 2.3 ที่สำคัญนั่นก็คือความสำเร็จในการสร้างนี้ทั้งหมดนั้น อยู่ที่เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่ หรือ พระเจ้า นะ เป็นอยู่เบื้องหลัง ในความสำเร็จในการสร้างถ้าเราอ่านต่อไป ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมเอสราและเนเฮมีที่พูดถึงการสร้างกำแพงการสร้างพระวิหารต้องเจออุปสรรคการขัดขวางศัตรู มากมาย แต่ คนเหล่านั้นที่พระเจ้าเลือกและเรียกนั้น เขาเองพึ่งในพระเจ้าพระยะโฮวาและในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จ ทุกสิ่งที่เราจะทำ และในงานของพวกเรา ที่เราจะสร้าง หรือครอบครัวของเราที่เราจะสร้างอย่างมีความสุขและรวมทั้งคริสตจักร ที่เราจะสร้างให้เห็นถึงความสำเร็จเราต้องยอมรับว่าพระเจ้า อยู่เบื้องหลัง เราต้องพึ่งพระองค์จริงๆขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต